เหรียญหนึบาทนะครับวาระที่1นะครับรัฐบาลไทยในปีพศนะครับสอเท่าไรสองห้าศูนยนะครับสวยโบราณนะครับแล้วก็แบบสวยงามมากๆนะครับในร้านนะครับมีเพียงเหรียญเดียวนะครับตอนนี้ก็คือกําลังตามหาเข้ามานะครับอ่อจะบอกเพื่อนๆยังไงดีล่ะครับว่าคู่มือที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นคู่มือเก่าเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับ ก็คือเอามาส,สืบราคากันนะครับว่าเพื่อนๆว่าเหรียญทุกวันนี้เหรียญน,นี้ควรจะราคาเท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับเพราะตั้งแต่2 5งห้าส่อายุก็ประมาณนะครับหกปีนะครับสาหรับเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญ mm hmm. ตัวนี้นะครับตามคู่มือเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ย mm hmm. เขาก็จะบอกกันไว้ว่าผลิตเพียงนะครับในประเทศไทยนะครับมีเพียง4ล้านนะครับสี่แสน ก็เป็นจํานวนที่น้อยเอามากๆนะครับเขาบอกกันว่านะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็คําว่า UNC ก็คือแวววับแวววับนะครับแบบไม่ผ่านใช้เนี่ยราคาคู่ควรเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับราคาคู่ควรเมื่อ5ปีที่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับสา0ร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับ3า0ร้อยจนถึงสี่ร้อยบาทนะครับแต่นะครับเพื่อนก็อวิเคราะห์กันก่อนนะครับเพราะมันของหายากแล้วนี่ครับใช่ไหมครับแล้วก็ทุกปีนะครับเหรียญพวกนี้มันก็จะขึ้นราคาไปตามกลไกของตลาดแล้วก็ ความหายากนั่นเองนะครับเหรียญน,นะครับถ้ามีราคาก็คือ1น,นะครับจริงๆก็คือควรจะแวลถูกไหมฮะอันดับที่2ก็คือต้องไม่ชํารุดแบบนี้นะครับอันดับที่2คือต้องไม่แหว่งอ่าคือไม่บินไม่แหว่งไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ก็คือสภาพนี่คือโอเคนะครับยัง ยังไงนะเขาเรียกนะอย่าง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 ที่เขาพูดพูดกันบ่อยๆช่วงนี้ครับเขาว่าอะไรนะได้อยู่โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับก็คือสำหรับนักสะสมทั่วไปอะ่ะก็คือสภาพแบบนี้มันได้อยู่แต่ถ้านักสะสมมืออาชีพแบบได้อยู่ก็คือแปลว่าไม่ได้นะครับนักสะสมรายใหญ่จริงๆอะ่ะเขาจะเอาแต่แวลวัปเท่านั้นนะครับแต่สําหรับเรานะครับที่บอกว่าได้อยู่ได้อยู่ในที่นี้นะครับเอาเป็นว่านะครับ คือปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วติก็ขายอยู่เดี๋ยว่าก็อยากขึ้นราคานะครับก็อยากขึ้นราคาปีที่แล้วติขายอยู่นะครับสําหรับเหรียญผ่านใช้อย่างเงี้ยขายอยู่เหรียญละ200บาทนะครับไม่แหวง่งนะโอเคไม่แหวง่งไม่แหวง่งไม่สึกนะครับติขายอยู่ที่200บาทนะครับถ้าแวววับก็คงจะได้400ถูกไหมฮะแต่พอไม่แวววับเนี้ยติก็ขายได้200นะครับเพื่อนเพื่อนว่าปีนี้ติควรขายที่เท่าไหร่ดีนะครับสําหรับเหรียญที่ ได้อยู่อ่าได้อยู่ซึ่งแปลว่านักสะสมรายใหญ่เขาจะ,อาะบอกว่าไม่ได้นะครับได้อยู่แปลว่าาไม่ได้นะครับเพราะว่านักสะสมรายใหญ่เขาจะเอาแปลว่าเท่านั้นครับ